รายงานสถานการณ์เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับผม วันนี้วันที่ 4 เดือนตุลาปี 67 ครับ เป็นวันที่พื้นที่ในเมืองเชียงใหม่นั้นน้ำท่วมกัน เยอะมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าก่อนหน้านั้น 2 คืนนั้น โอ้โห ฝนตกกันหน่ำเลยครับ ตอนนั้นผมอยู่บนดอยนะ ตอนเนี้ยผมอยู่ณที่เขื่อนแม่กวางอุดมธารานะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูสถานการณ์ตอนนี้นะว่าน้ำเป็นเช่นไรครับ นี่ครับน้ำครับ น้ำก็อยู่ในระดับที่ ไม่เยอะเกินนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำจะเยอะมากกว่านี้นะเพื่อนๆ สังเกตตรงนี้นะ ปีที่แล้วที่ผมมาดำนะครับ ปกติน้ำเนี่ยมันจะจมมิดนะเนี่ยเกาะตรงเนี้ยตอนเนี้ยยังไม่จมนะครับ แล้วก็สังเกตตรงที่สปริงเวย์นะครับ เมื่อปี 54 นะครับ ที่ว่าน้ำท่วมดอยสะเก็ดก็ตรงนี้แหละ ตรงที่น้ำล้นสปริงเวย์เนาะน้ำนี่ยังไม่ล้น ยังสามารถที่จะกักเก็บได้เยอะนะครับผม ตอนนี้เมืองเชียงใหม่เนี่ยน้ำเนี่ยจะเข้าจะมาอยู่ 3 สายเนาะคือน้ำป่าเนาะแล้วก็น้ำปิง แล้วก็น้ำจากเขื่อนแม่งัดที่เขาปล่อยออกมานะครับเพื่อนๆแต่ตอนเนี้ยพื้นที่ของดอยสะเก็ดนะครับ อาจจะท่วมบางส่วนเนาะ ถ้าตรงนี้ล้นมาเนี่ยโอ้โหบอกไว้เลยนะว่า ตามนั่นแหละครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาสำรวจหมายอยู่เช่นเคยนะผม ความตั้งใจของผมคือผมจะมาดูเรือเนาะเพราะว่าเรือผมไม่ได้มาดูหลายวันละเองก็ติดตามผลงานค่ำคืนนี้ให้ด้วยนะครับผมไปะลุย